เพื่อนๆ มีใครบินมาทำงานเกาหลีด้วยวีซ่า E9 ในช่วงโควิดกันมั่งคะ เป็นยังไงกันบ้าง มาแชร์ให้ฟังกันหน่อยค่ะ เราก็เป็นอีกคนนึงที่บินมาทำงานช่วงที่มีโควิดนะคะ เดี๋ยวขอมาแชร์แบบประสบการณ์ส่วนตัวว่าต้องทำอะไรยังไงกันบ้างค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีโควิดแล้วนะคะ ขอเริ่มต้นที่กรุงเทพแล้วกันเนาะ ก็คือก่อนวันที่เราจะบินนะ เราต้องไปตรวจโควิดก่อน พอตรวจโควิดเสร็จเนี่ย เราต้องเข้าที่พักเลย ก็คือเข้าโรงแรม เราได้นอนพัก 1 คืน สำหรับโรงแรมเนี่ยทาง EPS เขาจะจัดการให้ แต่ว่าเราต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเอง พอเช้ามาเราก็แบบว่ารอผลโควิด เราไม่ติดโควิด เราก็เลยได้ลงมารวมตัว แล้วก็นั่งรถไปสนามบินเลย พอไปถึงสนามบินเนาะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ EPS นั่นแหละ จะมาจัดการเอกสารนู่นนี่นั่นให้ พอหลังจากที่เราบินมาถึงสนามบินอินชอน เราผ่าน ตม. มา ก็จะมีเจ้าหน้าที่ EPS เนี่ยแหละ เขาก็จะมารับเรา เราบินมาช่วงธันวา จำได้เลยว่าออกจากสนามบินก็คือหนาวมาก แล้วก็นั่งรถไปไกลมาก เพื่อที่จะไปตรวจโควิดก่อนที่จะเข้าศูนย์กักตัว พอตรวจโควิดเสร็จแล้วก็เดินทางอีก นั่งรถไปที่ศูนย์กักตัว พอไปถึงศูนย์กักตัวปุ๊บ มีเจ้าหน้าที่เนาะ เจ้าหน้าที่จำได้ว่าเป็นพี่คนไทยด้วยนะมั้ง เขาก็มาเปิดซิมให้เนาะ จากนั้นก็จำได้ว่าพี่เขาพาสมัคร KakaoTalk แล้วก็เข้ากลุ่ม เสร็จปุ๊บก็พากันแยกย้ายไปพักผ่อนห้องใครห้องมัน เราไปช่วงที่มีโควิดเนาะ ก็จะได้พักห้องส่วนตัว ค่าใช้จ่ายก็คือจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1 ล้านวอนนะคะ เราได้กักตัว 1 อาทิตย์ ระหว่างที่กักตัวก็ในทุกๆ เช้าเราก็ต้องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ถ่ายส่งไปใน KakaoTalk ที่เป็นแชทกลุ่มนั่นแหละ ทุกมื้อเนาะจะมีเจ้าหน้าที่เอาอาหารเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าห้องของเรา แล้วเขาก็จะเคาะประตูให้เราออกไปเอาเอง ระหว่างที่กักตัวเนาะก็จะมีการฝึกอบรม เราก็ได้อบรมออนไลน์เนาะ เพราะว่ามันมีโควิด จำได้ว่า 3 วันมั้งที่ได้อบรมอะ พอถึงวันก่อนสุดท้ายที่เราจะกักตัวเสร็จ เราก็ได้ไปตรวจโควิดอีกรอบนึง ผลตรวจโควิดก็จะออกพรุ่งนี้ มาถึงวันสุดท้ายของการกักตัว พอผลโควิดออกปุ๊บนะ ฉันก็ได้ไปตรวจสุขภาพอีกรอบนึง ก็คือที่ศูนย์กักตัวนั่นแหละ ก็ได้ตรวจพวกเอ็กซเรย์ปอด ตรวจฉี่ ตรวจเลือด แล้วก็ตรวจแบบว่าตาบอดสี วันสุดท้ายฉันก็ได้สมุดบัญชีธนาคารที่ทางศูนย์เขาเปิดให้ พอฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เก็บคนเก็บของนี่ใส่กระเป๋าเรียบร้อย ก็รอนายจ้างมารับอย่างเดียวเลย จำได้ว่ารุ่นที่ฉันบินไปก็คือฉันคือคนสุดท้ายที่นายจ้างมารับ จำไม่ได้ว่าเถ้าแก่มารับกี่โมง แต่เดินทางจากคยองกิโดไปถึงชุงชอนนัมโด ก็คือที่สวนของเรานั่นแหละ 3 ทุ่มจะ 4 ทุ่มแล้วอะ แกคิดดูว่ามันมืดขนาดไหน ระยะทางรวมไปกลับก็ประมาณเกือบ 6 โลอะ ก็เข้าใจแหละว่าแบบแค่ขามาก็คือ 3 ชั่วโมงครึ่งแล้วอะ ขากลับอีก 3 ชั่วโมงครึ่ง รวมกันเป็นแบบว่า 7 ชั่วโมงอะไรประมาณ พอฉันมาถึงที่พักใช่ไหม วันถัดไปก็เป็นวันหยุดพอดี โอเค ฉันก็ได้พักผ่อนอีกวันหนึ่ง จากนั้นก็แบบว่าลุยทำงานเลยจ้า นั่นแหละ ก็ชีวิตจริงในเกาหลีก็ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่นั้นมา อันนี้ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่อยากแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ